เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ มันเป็นท่าที่คุณสามารถทำได้บนที่นอนของคุณ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีคู่นอนด้วยหรือเปล่า นอนคนเดียวก็ทำได้เช่นเดียวกัน เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ ยังไม่ตายค่ะ แต่วันนี้เราจะทำท่าออกกำลังกายกันบนเตียงนะคะ ท่านี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ย คลายหลังของเรานะคะบางคนเนี่ยออกกำลังกายมาหลายท่าแต่ลืมออกกำลังกายส่วนหลังนั่นเองซึ่งทำไมเราถึงปวดหลังโหนั่งก็ปวดนอนก็ปวดยืนก็ปวด เราก็ต้องออกกำลังกายหลังของเราบ้างค่ะพร้อมนะคะเชิญค่ะ นี่คือท่าเตรียมพร้อมคุณผู้ชม คือเวลานอนนะคะเราก็นอนก้มหน้าไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นะคะแล้วก็มีหมอนอีกใบหนึ่งหมอนที่ใช้เนี่ยหมอนใบเล็กๆก็พอเพราะใบใหญ่มันจะหนักมากจนเกินไปนะคะมีหมอนใบเล็กแล้วเราก็จับหมอนแล้วก็ยืดแขนไว้อย่างนี้ก้มหน้าไว้อย่างนี้ วิธีการนะคะก็คือการเอาจมูกเนี่ย ยกขึ้นมาเหนือที่นอนแค่ประมาณ1นิ้วเท่านั้นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาเราอ่ะจะมองอยู่ที่ที่นอนตลอดเวลาแขนเราก็จะตึงอย่างนี้ตลอดเวลาอย่าแบบ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้แล้วเงยคางขึ้นมา เราก็จะปวดคอแต่ขอให้เราทำคอตรงกันไว้โดยการมองไปที่ที่นอนตลอดเวลาอย่างนี้สิ่งที่ได้ก็คือกล้ามเนื้อหลังค่ะคนที่นั่งแล้วงอตัวอย่างเงี้ยตลอดเวลางอหลังงอไหล่ตลอดเวลานะคะท่านี้มันจะช่วยในการคลายหลังแล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนหลังของเราได้ค่ะ ลองดูค่ะ ไม่ต้องยกสูงค่ะยกนิดเดียวพอ